อันนะว่าจะกี่วิอะไรอย่างเงี้ย นะใส่หมดเลยป่ะ
หมดเลย เปิดได้แล้วอ้าวชิบหาย
ดับไปแล้วมั้ง ไม่เป็นไร น้ำ ว้าว
แล้วแต่เนี้ย
ต้องกะเพราแล้วเดี๋ยวมันจะเหนียว คองจะไอ้นี่กะเพราแล้วนะจะ
เยอะ
ใส่เลย เอาเลย เขารู้หมดแล้ว <laughs> เขารู้หมดแล้วว่าไอ้นี่ปลอม ใส่ดอกได้แหละ เอายังเอาแค่คอนเทนต์ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยเด็ดกะเพราเพิ่ม
ได้ ไปผัดเลย
เร็วมา โอเคเดี๋ยว อันนี้เอาหาแล้วอ่ะ
เอาหาแล้ว งานบรรลัย
<laughs> อย่างนี้แหละเรียวๆโอเค ก็เทแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
จะให้เทแล้วบอกนะ
เอา
อ๋อหวานเจี๊ยบ
ได้ ผ่าน
กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
เออ
กองหยิบมือชิมดิ
หยิบมือชิมเลยเหรอ
ชิมอ่ะ
อันนี้แล้วกัน
นะ
โอ้ย
หวานเจี๊ยบอร่อย
หวานเจี๊ยบ